สวัสดีครั
สวัสดี
บ พวกเรานักแสดงจาก Physical Therapy ครับผม ผมซันครับ
ผมเพชรครับ
ผมโฟครับผม
ผมบีครับ
Mellow Mission ตอบยังไงให้ใจตรงกัน กติกา ให้ศิลปินตอบคำถามให้ตรงกัน โดยแบ่งเป็น 2 ทีม ทีมละ 2 คน และคู่ไหนที่ตอบตรงใจกันมากที่สุดก็เป็นผู้ชนะ
อันแรกนะครับ แนวเพลงป๊อปกับร็อกครับ
ป๊อปครับ
ป๊อปครับ
เซอร์ไพรส์ถูกเซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์ครับ
ร้องเพลงการแสดงครับ
ร้องเพลง
ร้องเพลง
เครื่องดื่มนะครับ ชากาแฟครับ
กาแฟครับ
การแต่งตัว earth tone colorful ครับ
earth tone ครับ
งานอดิเรกเล่นเกมดูหนังครับ
ดูหนัง
ดูหนังครับ
ชอบคนผมยาวผมสั้นครับ
ผมยาวครับ
เรียกคนรักตัวเองที่รักครับ
ที่รักครับ
ตัวเองครับ
เลือกไปที่ไหนระหว่างภูเก็ตกับเชียงใหม่
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ชาบูหมูกระทะครับ
ชาบูครับ ชาบูครับ ชาบูครับ
จีบเองกระโดนจีบ
โดนจีบ
จีบเอง
IG ทวิตเตอร์ครับ
IG ครับ
กลางคืนกลางวันครับ
กลางคืนครับ
กลาง คืนครับ
กอดกับหอมครับ
กอด
กอดครับ
คำถามสุดท้ายนะครับ หน้าร้อนกับน่ารัก
น่ารักครับ
君の虜になってしまえばきっと
คู่แรกนะครับก็คือตอบไม่ตรงกันไป 3 ข้อนะครับ
หูสามเลยเหรอ
เท่ากับว่าได้ 12 คะแนนนะครับ คู่หลังนะครับ
เต็มแน่นอน
ไปเที่ยวอยู่บ้านครับ
ไปเที่ยวครับ
เพลงไทยสากลครับ
สากลครับ
ชอบคนเด็กกว่าโตกว่า
โตกว่าครับ
เวลาช้อปปิ้งคิดก่อนซื้อเลย
คิดก่อนครับ
ชอบงอนชอบง้อ
ชอบงอนครับ
ชอบแกล้งโดนแกล้งครับ
ชอบแกล้ง
โทรแชทครับ
โทรครับ
ดูหนังฟังเพลง
ดูหนังครับ
ของหวานของคาว
ของหวานครับ
ถ่ายคนถ่ายวิว
ถ่ายวิวครับ
จับมือควงแขน
จับมือ
รองเท้านะครับ แตะผ้าใบ
ผ้าใบครับ
สีดำสีขาว
สีดำครับ
เพลงช้าเพลงเร็วครับ
เพลงช้าครับ
ข้อสุดท้ายนะครับ ดวงตารอยยิ้มครับ
ผมตอบดวงตาครับ
ก็คือตอบผิด 3 ข้อเหมือนกัน
เมื่อจบเกมทั้งสองฝ่ายใจตรงกันได้คะแนนเสมอกันก็จะไม่โดนทำโทษ
ครับก็เดี๋ยวให้ฝากผลงานกันเลยนะครับ
ได้ครับ
ก็ตอนนี้พวกเรา 4 คนมีซีรีส์เรื่อง Physical Therapy ครับ ผมปวดกายนายปวดใจครับผม on air ทุกวันอาทิตย์ครับ เวลา5ทุ่ม15 ทางช่องวัน 31 ครับ แล้วก็ย้อนหลังที่ AIS Play ครับผม
ครับ
นายเป็นหมอเหรอ
ครับ ผมเป็นหมอ หมอปั่น
มึงไปเจอมาได้ไง ก็ตอนที่เป็นคนไข้เขาไง
ค่อยๆนะครับ
ใกล้ได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไปกันเลยไหมล่ะ
อย่าท้านะ
ถ้าหมอรับปากช่วยเราอะหมอขออะไร เราทำให้หมดเลย